ปัญหาต่างๆเหล่านี้คือเรื่องอะไรครับท่านประธานผมคิดว่าคือเรื่องของปัญหาที่รัฐราชการมีความอุ้ยอ้ายนะครับแล้วก็ระบบการเมืองไทยที่มีความล้มเหลวไม่ได้ว่ากล่าวนะครับเฉพาะเจาะจงไปที่คนใดคนหนึ่งแต่ผมอยากให้เห็นทุกท่านเห็นภาพรวมของปัญหา
ท่านณัฐพงษ์เชิญครับ
ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับ ท่านประธานครับ วันนี้ขออนุญาตท่านประธานที่ผมอาจจะไม่ได้อภิปรายในรายละเอียดเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมเองก็ได้นำเสนอเนื้อหาสาระของร่างหลักในวันนี้ไปแล้ว รวมถึงวันนี้เนี่ย วาระจริงๆควรจะต้องอภิปรายถึงข้อแตกต่าง นะครับระหว่างร่างที่ครม.เสนอกลับมาหลังจากที่นำไปพิจารณาประมาณแปดเดือนนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับท่านประธานผมมีประเด็นบางอย่างที่อยากจะชวนท่านประธานและเพื่อนสมาชิกทุกท่านทุกท่านนะครับช่วยกันลองพิจารณาถึงนะครับสิ่งที่ผมจะนำเสนอไปต่อจากนี้ก็คือในเรื่องของปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในส่วนของร่างพรบจัดสรรที่นอกจากใช้เวลาแปดเดือนนะครับที่ครม.หยิบไปพิจารณาแล้วจริงๆแล้วเป็นห้าปีนะครับนะตั้งแต่ตอนนี้ผมเข้ามาทำหน้าที่เป็นสสเขตที่หมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับถือเป็นหมู่บ้านจัดสรรแห่งแรกนะครับตามพรบตามปวสองแปดหกนะครับก็คือกฎหมายสมัยคณะปฏิวัตินะเป็นหมู่บ้านจัดสรรแห่งแรกของประเทศไทยนะครับและก็รวมถึงยี่สิบสี่ปีนะครับนับตั้งแต่ปีสี่สามที่กฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้มีการปรับแก้มาเป็นบางครั้งแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่หน้าบ้านของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ปัญหาต่างๆเหล่านี้คือเรื่องอะไรครับท่านประธานผมคิดว่าคือเรื่องของปัญหาที่รัฐราชการมีความอุ้ยอ้ายนะครับแล้วก็ระบบการเมืองไทยที่มีความล้มเหลวไม่ได้ว่ากล่าวนะครับเฉพาะเจาะจงไปที่คนใดคนหนึ่งแต่ผมอยากให้เห็นทุกท่านเห็นภาพรวมของปัญหาทั้งระบบครับ ในส่วนของความอุ้ยอ้ายของระบบรัฐราชการของบ้านเราคืออะไรครับท่านประธาน ตามที่สสบุญเลิศนะครับจากพรรคประชาชนได้นำเสนอไปแล้วว่าสองในสามนะครับของโครงการหมู่บ้านจัดสรรในประเทศณวันนี้ยังไม่มีนิติบุคคลนะครับ ผมถามทางกรมที่ดินครับวันนี้ร่างที่ท่านเสนอกลับมานี้ผมต้องกราบขอบพระคุณที่หลักการเราเห็นตรงกันนะครับในการแก้ไขเพิ่มเติมและก็คิดว่าร่างของท่านเนี่ยมีความครอบคลุมมากกว่าร่างที่ผมเสนอตั้งแต่เวอร์ชันแรกด้วยซ้ำนะครับตั้งแต่ครั้งแรกด้วยซ้ำแต่ผมมีคำถามที่อยากจะชวนทุกท่านคิดครับว่าในเมื่อกรมที่ดินเองเห็นปัญหาเหล่านี้มาตั้งแต่ตอนที่พรบจัดสรรใช้บังคับใช้ตั้งแต่ปีสี่สาม มาจนถึงวันนี้ทำไมมันถึงเพิ่งได้รับการแก้ไขครับยี่สิบกว่าปี ผมเข้าใจดีครับว่าทุกร่างกฎหมายต้องมีการใช้ไปปรับไปเรียนรู้ไประหว่างกระบวนการแต่ผมคิดว่าด้วยระบบรัฐราชการด้วยระบบการเมืองที่เป็นแบบนี้ที่ผมจะนำเสนอต่อว่า ปัญหาเล็กๆน้อยๆปัญหาหน้าบ้านของพ่อแม่พี่น้องประชาชนถ้าเรายังไม่มีการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้อยู่ผมคิดว่าหลายๆอีกปัญหาอีกเยอะแยะเต็มไปหมดที่เป็นปัญหาใหญ่ก็จะไม่ได้รับความการแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างเต็มที่อย่างเพียงพอครับ ผมลองชวนคิดว่าในเมื่อเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการในกรมที่ดินครับสำนักพัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เขารู้ดีอยู่ครับแต่ทำไมเขาถึงไม่ชงเรื่องว่ากฎหมายควรจะต้องมีการแก้ไขกว่าจะเสนอไปที่กรมที่ดินกว่าจะเสนอไปที่กระทรวงมหาดไทยกว่าจะผ่านครม.กว่าจะเข้ามาที่สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ผมเชื่อว่าหลายๆข้าราชการหลายๆคนครับเขารู้ปัญหาเข้ามาทำงานวันแรกด้วยพลังไฟที่เต็มเปี่ยมจะมารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนแต่เขารู้ครับว่าระบบรัฐราชการแบบนี้ถ้าไม่มีการผลักดันมาจากฝั่งการเมืองจากระดับบนเสนอไปก็เท่านั้นครับเหมือนผู้ใส่กำแพงทุกอย่างก็จะสลายไปกับสายลมอันนี้เป็นระบบที่ทำให้ข้าราชการเองขาดพลังในการเริ่มสร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนซึ่งเป็นปัญหาหน้าบ้านจริงๆครับเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆพรบจัดสรรตรงนี้ เหมือนจะเป็นกฎหมายเล็กๆไม่ใช่กฎหมายการเมืองเป็นปัญหาเล็กๆแต่ผมคิดว่ามันสะท้อนเรื่องของรัฐราชการและก็ระบบการเมืองไทยในประเทศเราได้เป็นอย่างดีครับข้อที่สองในเรื่องของระบบการเมืองที่ล้มเหลวครับท่านประธาน ผมลองชวนทุกท่านคิดครับร่างนี้ที่ท่านสสธีรรัตน์ขอหน้าขออนุญาตเอ่ยนามครับเสนอมาประกบกับผมตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแต่ถูกคณะรัฐมนตรีครับขออุ้มกลับไปพิจารณาก่อนนะครับใช้เวลาถึงแปดเดือนเลื่อนมาหลายครั้งนะครับเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นขออนุญาตอีกครั้งครับไม่ได้ว่าถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่ระบบการเมืองเราเองก็ยังทำหน้าที่ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเพียงพอครับทั้งทางที่คณะรัฐมนตรีเองเห็นระเบียบวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรมาโดยตลอดครับท่านประธานเราไม่จำเป็นต้องใช้เวลาในการรอขนาดนี้เลยครับถ้าคณะรัฐมนตรีเห็นระเบียบวาระแล้วส่งกฎหมายไปให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาก่อนครับก่อนที่กฎหมายจะเข้าสภาเราจะสามารถล่นระยะเวลาในการรออย่างนี้ได้อีกหลายฉบับมากนะครับนอกเหนือจากนี้ครับนอกเหนือจากเรื่องของการที่คณะรัฐมนตรีต้อง ขอหยิบไปพิจารณาก่อนแล้วกรณีที่สสเท่าพิภพได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่ครับสิ่งที่สสเท่าพิภพได้นำเสนอครับท่านประธานขออนุญาตด้วยความเคารพครับสสเท่าพิภพกำลังแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ขัดข้องในเรื่องของการที่บอกว่ากระบวนการพิจารณากฎหมายในสภาวาระสองและวาระวาระสามไม่ควรจะเกินหลักการครับแต่เขาขัดข้องในเรื่องที่มีเพื่อนสมาชิกนะครับที่โหวตคว่ำในส่วนของพรบสุราก้าวหน้าไปให้เหตุผลว่าเดี๋ยววาระสองวาระสามจะแก้ต่ำกว่าหลักการก็เลยให้เหตุผลว่าถ้าต่ำกว่าหลักการแล้วเนี่ยจะเป็นการขัดต่อการรับรับหลักการวาระหนึ่งก็เลยคว่ำร่างของสสเท่าพิภพไปครับซึ่งในวันนั้นพวกเราเองนะครับพรรคประชาชนโหวตให้กับทุกร่างครับเราไม่ได้อยากจะเรียกร้องอะไรท่านนะครับไม่อยากจะพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ววันนี้เราก็มีการถกเถียงถึงในเรื่องของร่างพรบบุคลากรท้องถิ่นนะครับซึ่งในวันนี้เองจัดสรรที่ดินเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนั้นครับท่านประธาน วันนี้มีการให้ความเห็นนะครับจากการรับฟังความเห็นนะครับจากกรมที่ดินและก็กฤษฎีกาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับถึงร่างของท่านธีรของท่านธีรรัตน์ครับในหน้าที่ห้าครับกรมที่ดินเขียนมาอย่างชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับหลายๆข้อนะครับที่ทางท่านธีรรัตน์เสนอมาครับเพราะนั้นถ้าวันนี้พวกเรานะครับพรรคประชาชนเองจะให้เหตุผลเช่นเดียวกันว่าเดี๋ยววาระสองวาระสามหน่วยงานต่างๆนะครับที่มาจากฝ่ายบริหารให้ความเห็นคัดค้านสรุปว่าเราไม่ควรที่จะรับร่างของท่านธีรรัตน์ใช่หรือไม่ ซึ่งผมไม่เห็นด้วยนะครับพวกเราคิดว่าหลักการที่ถูกต้องก็คือเรายืนยันในชั้นรับหลักการอะไรที่เป็นการแก้ปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนข้อเสนอดีๆของท่านธีรรัตน์หลายข้อครับท่านประธานผมยกตัวอย่างอย่างเช่นการที่บอกว่าสามารถใช้เสียงน้อยกว่ากึ่งหนึ่งในการจัดตั้งนิติบุคคลก็ได้ถ้าคณะกรรมการจัดสรรจังหวัดอนุญาตนะครับอันนี้เป็นข้อเสนอที่แสดงให้เห็นว่าสสในพื้นที่รู้ปัญหาจริงครับรู้ปัญหาในทางปฏิบัติว่าผู้ซื้อที่ดินจัดสรรหลายๆคนที่เขาอยู่ในปัจจุบันเขาเป็นแค่ผู้ครอบครองครับไม่ใช่ผู้ถือกรรมสิทธิ์เป็นคนมาเช่าอยู่หลายๆคนอาจจะโทรติดตามไม่ได้หลายๆที่เป็นบ้านร้างครับนี่แสดงให้เห็นนะครับว่าคนที่เป็นผู้แทนราษฎรเห็นปัญหาในพื้นที่เสนอเข้ามารู้จริงถึงปัญหาบางอย่างอาจจะรู้ดีกว่าหน่วยงานที่ปฏิบัติด้วยซ้ำครับซึ่งกรรมาธิการเราประกอบไปด้วยตัวแทนจากทุกฝ่ายครับทั้งฝ่ายบริหารทั้งหน่วยงานเองทั้งสสในพื้นที่รวมถึงผู้ประกอบการและตัวแทนของประชาชนครับเพราะนั้นพื้นที่ที่ดีที่สุดที่เราจะมาพิจารณาหาทางออกตรงนี้ร่วมกันว่าตกลงแล้วทางออกที่ดีที่สุดของประชาชนอยู่ที่ตรงไหนก็คือใช้ชั้นกรรมาธิการในการพิจารณาครับผมทราบดีว่าทุกอย่างที่ผมพูดมาทุกท่านน่าจะทราบดีอยู่แล้วครับว่าหลักการที่ดีที่สุดคืออะไรเพียงแต่ทุกวันนี้เนี่ย ผมว่าเรายังไม่ได้จริงจังกับการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้อย่างดีเพียงพอครับในเรื่องของโครงสร้างระบบราชการที่อุ้ยอ้ายเรื่องของระบบการเมืองที่เราทำได้ดีกว่านี้ได้ผมคิดว่าหลายๆอย่างเราผลักดันได้ร่วมกันครับผมคิดว่าในเรื่องของการทำให้ระบบรัฐราชการและการเมืองมีความโปร่งใสมีประสิทธิภาพในการทำงานมีความเป็นประชาธิปไตยและมีประชาชนเป็นศูนย์กลางคือทางออกที่พวกเราจะนำปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ใช่เฉพาะพรบจัดสรรแต่ทุกๆเรื่องที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับการตอบสนองอย่างดียิ่งขึ้นในอนาคตครับขอบคุณครับ